ครับ สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้มาซ่อมพัดลมนำกันนะครับเด้อ เสียอีกแล้ว อ่ะ เริ่มถอดออกมาแล้วครับ ถอดออกมา คือจั่งในวิดีโอเลยครับ อ่า เบิ่งบ่ทันก็กอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อาการของมันคือมันบ่หมุนครับ หมุนก็หมุนฝืดๆแล้วก็หยุดไปเลย นี่แหละครับ เริ่มถอดออกมาเลยครับ ทีละชิ้น ทีละชิ้น ตามขั้นตอนเลยครับ ซ่อมเอง แปลงเองครับ พ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ครับ คิดว่านะ <laughs> นี่แหละครับ หมุนออกมาเลยครับ น็อตนะ สามตัวถอดออกมา ครับ ทางหน้า ทางหลัง ตรงนี้ก็เป็นตัวสายของมัน ก็ถอดออกครับ อ่า ถอดไปทีละชิ้น พอถึงจังหวะนี้ให้นอนลงเลยครับเด้อ อย่ามันล้มครับ เออ นอนลง แล้วก็ขันน็อตสี่ตัวนั้นออกมาครับ น็อตยาวๆนี่ เบ้อ ในแกนก็มีแต่เส้นผม บ่ให้มันฝืดได้จั่งใดเนาะ <laughs> อ่ะ ครับ เริ่มถอดกันต่อไปครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงข้างในแล้วล่ะนี่ ถ้ารื้อออกมาแกนเสียก็ต้องได้เปลี่ยนแกนครับ อ่า ถ้าลูกปืน เอ่อ บูทเสียก็ต้องเปลี่ยนบูทครับ มื้อนี้สิเปลี่ยนเป็นลูกปืนครับ บูทบ่ใส่แล้ว เอ่อ ตรงข้าปลานี่ก็ถอดออก นี่นะครับ ถอดแยกออกมาครับ ช่วงนี้ให้เบาๆเลยครับเด้อ เออ ยันลวดทองแดงมันขาดชำรุดนะ เออ สายปืนสายไฟนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อย เบาๆ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นบูทตัวเก่ามันนี่ ก็สิเปลี่ยนเป็นลูกปืน มีอยู่หม่องนี้หม่องหนึ่ง เนี่ย มันมีสองตัวครับ แล้วก็อยู่อีก ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ บูทหน้า บูทหลัง ก็เริ่มถอดบูทออกมาเลยครับนี่ แล้วก็ทำความสะอาดเพื่อจะเอาลูกปืนใส่เข้าไปแทนครับ แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็อัดลูกปืนเข้าไปเลยบาดนี้ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ยังเหลืออีกตัวทั้งหน้า อืม จัดไป ตัวทั้งหน้า ตัวทั้งหลังเสร็จเรียบร้อย ทั้งหน้าก็เฮ็ดคือกันแหละครับ เอาบูทออกมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วครับ อัดลูกปืนเข้าไปหยอดน้ำมันเครื่องครับ เพื่อเพิ่มความหล่อลื่นนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องหยอดนะครับ บ่มีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันจักรก็ได้ครับ อืม ใส่เข้าไปแล้วก็ลูบๆทาๆครับ ตรงแกนยังดีอยู่ครับ คิด เช็คเบิ่งเรียบร้อยแล้วก็ใส่แกนเก่าครับ บ่ได้เปลี่ยน แล้วก็ทาเจลบีครับ ให้ความหล่อลื่นครับ เพิ่มความหล่อลื่นครับ ให้มันทำงานได้สะดวก เสร็จจากนั้นก็เก็บสายไฟแล้วครับ สายไฟที่มันขาดครับ เคเบิลไทที่ผูกรัดมามันเก่าแล้วครับ อ่า ก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ใส่ตัวใหม่รัดเข้าไป เสร็จเรียบร้อย ก็เริ่มประกอบแล้วครับทีนี้ อ่ะ เรียบร้อยทั้งหมดเช็ค แล้วก็เริ่มประกอบครับ ประกอบก็เอามาประกบกันก่อนครับ ประกบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาแกนสอดเข้าไปครับ เบาๆนะครับ ช่วงนี้ครับ ค่อยๆสอดเข้าไปตรงลูกปืนที่เราใส่ไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวนี้ประกบด้านหน้าครับ แล้วก็ทำการขันน็อตครับ แล้วก็เก็บสายไฟ ให้เข้ารูป ให้เข้ารอยตัวเดิม capacitor ตัวนี้ capacitor ตัวนี้ก็เช็คเบิ่งแล้วครับ ยังใช้งานได้อยู่ครับ โอเคอยู่ ใช้ตัวเดิม ก็ขันเข้าไปตรงที่เดิมนะครับ สายไฟก็เก็บเรียบร้อยแล้วก็ขัน capacitor เข้าไป พร้อมเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตล็อกคอนะครับ ตัวนี้แล้วก็สิได้ยกขึ้นมานะครับ เพื่อประกอบใบประกอบอุปกรณ์ด้านหน้าด้านบนต่อไปครับ นี่แหละครับ ก็ถอดก่อนประกอบทีหลังเนาะเออถอดทีหลังประกอบก่อน นี่แหละครับ ตามขั้นตอน ใส่เข้าไปแล้วก็ขันครับ ตัวนี้ตัวล็อกก็หมุนเข้าไปครับทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาใส่ก็ทำความสะอาด เอ่อ ก่อนหน้าก็โหยักไก่ขี้ฝุ่นเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ใส่ปิ้งแล้วครับ ครับสวมเข้าไป ครับ สวมเข้า แล้วก็หมุนตัวล็อก ตัวนี้จะเป็นล็อกด้วยแบบเกลียวทวนเข็มนาฬิกานะครับ ไม่ได้ไปตามนาฬิกานะเออ ตัวนี้แล้วก็ล็อกฝา เสร็จทุกอย่างลองครับ ทีนี้เริ่มเสียบปลั๊ก ลองเลยครับ ทดสอบ ครับ เริ่มทำงานแล้ว เกียร์หนึ่ง โอเค ใช้ได้ครับ ถือว่า โอเค ลองเกียร์สอง อ่า เกียร์สองก็โอเคครับ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ